999 บาท ถวายภัตตาหารเพล พระเณรเกินร้อยณวัดปัญญานันทาราม ฉันก็จะไปลงทะเบียน ใครเกิดวันที่6 มีนาตรงกับฉันก็มาทำไม่มาคนใดคนหนึ่งมาทำก็ถือว่าส่งบุญไปให้กัน ลง จิตใจร่วมกันว่าขอทำบุญ999ตอนแรกฉันบอกว่าทำบุญ500 บาท มีโยมมาบอกท่านทำสักทีมันก้าวหน้าก้าวหลังบ้างสิอ๋อได้ ฉันขอเป็นผู้ลงองค์แรกว่าทำบุญวันเกิดแล้วเขียนไว้ด้วยนะว่า ใคร วันที่เท่าไหร่ ไม่มาเองแต่เงินต้องมา ทุกคนนะก็ขอฝากวัดไว้ด้วย มาไม่ได้จากไปไหนยังอยู่ทุกลมหายใจแล้วก็ ขอรู้ว่า เอามาไปเพื่อ โอกาสของทุกคนอะ ที่ไปครั้งนี้ก็เพื่อโอกาสของน้องๆของพี่ๆของลูกศิษย์ลูกหาทั้งหมด เพื่อจะทำให้ บารมีหลวงพ่ออุ้มชูคุ้มครองพวกเรา ขอให้พวกเราจงสบายใจแล้วก็ไม่ต้องระแวงว่าเอ๊ะหลวงพ่อจะมาไม่มามาฮะ แล้วก็ยังทำหน้าที่อย่างนี้ แล้วก็ตราบใดที่ร่างกายนี้ยังให้โอกาสฉัน จะไม่จากวัด ปัญญา แม้ไม่ให้โอกาสแล้ว ฉันก็อาจจะฝากน้องๆว่ากระดูกฉันให้มาอยู่ในแถวๆนี้เนาะ ขวางไว้โคนต้นไม้ในต้นหนึ่ง <laughs> แล้วฉันก็จะได้สุขใจมาขอ จบในการเล่าความรู้สึกที่อยากจะบอกกับท่านทั้งหลายว่าวัดปัญญามาอย่างไรแล้วอยู่อย่างไรแล้วจะก้าวไปต่อไปข้างหน้าอย่างไรพระอาจารย์สองรูปเป็นผู้นำ สู่การทำให้ชาวพุทธเราที่นี้ร่มเย็นเป็นสุข องค์แรก เป็นเจ้าวาดคือ พระเฉลิม ปิยทัศสี ปริญญาธรรม และก็ ด็อกเตอร์สาธุดังๆ เจ้าคณะตำบลคือพระอาจารย์มหาสมพงษ์เป็นผู้อำนวยการโรงเรียนปริยธรรมในปัจจุบัน แล้วก็ เป็นปริญญา แล้วก็ปริญญาโทสาธุ ให้เราไม่ได้ปัญญาไหนขอไปก่อน <laughs>